สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตกมวย Channel อยู่กับผมบังรถน็อกดาวครับพาแฟนๆมากันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่เอกนำรายการครับเป็นการเจอกันระหว่าง เก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอกับดอนคิงเกียรตินดีหรือว่าดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับมวยคู่เอกของวันนี้ ความได้เปรียบก่อนชกครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหรือว่ามวยพักยกติดมวยครับ เปิดอยู่ที่ดอนคิงเป็นต่อ ห้าสี่ ครับ ปล่อยตัวยกที่สามนี่ดอนคิงก็ยังเป็นต่อ ห้าสี่ เหมือนเดิมครับ ต้องมาดูเกมบนเวทีครับว่าทั้งคู่นี่จะใช้รูปเกมแบบไหน ดอนคิงนี่เป็นมวยประเภท นอกก็ได้ในก็ดีครับ เก้ามงคลก็เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันครับ แต่ว่าปัญหาของเก้ามงคลเลยระบบหายใจครับว่า ไม่ได้ชกมวยไทย ในรูปแบบห้ายกมาเจ็ดเดือนนี่จะมีปัญหา ร่างกายนี่จะมีปัญหาหรือเปล่า และส่วนทางด้านดอนคิงครับดีวันดีคืนครับ ฟอร์มหลังๆนี่ ฟอร์มหลังของทางด้านดอนคิงครับแพ้คะแนนเพชรนาคา เพชรนาคราชศึกเพชรนาคาแล้วก็แพ้ ที เค โอ ยกสี่โล่เงินหนุ่มบางกะดีไฟล่าสุดครับก็โชว์ฟอร์มสวยครับชนะฉีกขาดปอพงสว่างส่วนกางเกงสีแดงครับ หายไปเจ็ดเดือนครับ ในรูปแบบมวยไทยแต่ว่ายังชก ก็ยังทำร่างกายชกมวยไทยสมัครเล่นให้กับทีมชาติไทยไปลุยซีเกมมาได้เหรียญทองแดงครับ ฟอร์มหลังของเก้ามงคลครับแพ้ ที เค โอ ยกสี่โล่เงินดาบดำสารคามแล้วก็ชนะคะแนนดอนคิงเกียรตินดี แล้วไฟล่าสุดก็ พลาดท่าแพ้โล่เงินดาบดำสารคามที่รังสิตครับเมื่อยี่สิบเจ็ดต้นปีที่ผ่านมาครับยี่สิบเจ็ดมกราคม ดูว่าต้องดูเกมกันยาวๆครับว่าทั้งคู่นี่จะชกกันแบบไหนครับเกมบนเวทีตอนนี้เริ่มจะสนุกดุเดือดแล้วครับยกขวาขวายาวเหยียบดอนคิง เลี้ยวหมัดหนึ่งสองยัดเข่าซ้ายดอนคิง พยายามจะล็อกล็อกได้ตีเข่าขวา พยายามจะไล่แขนตีเข่าขวาขวาคืน เริ่มจะเดือดเริ่มจะมันแล้วครับคู่นำรายการ เก้ามงคลเก้ามงคลถีบขวาดอนคิงแข้งขวา แข้งขวาคืน ติดบังเก้ามงคลขยับโดนถีบดักไว้ แข้งขวาคืน ทำเคียงแข้งขวาคืน เอาแล้วครับ โอ้โหหมดยกที่สามครับจะตามเกมกันต่อ มาตามเกมเวทียกที่สี่ครับ เอาได้เปรียบก่อนปล่อยตัวยกสี่ดีมีแดงมีน้ำเงินครับต้องดูยกนี้ครับ อัดฉีดให้เก้ามงคลหนึ่งแสนบาทครับ ฉีดยา แข้งขวา นี่ครับดอนคิงยัดเข่าซ้ายดอนคิงพยายามจะล็อกล็อกได้ตี เด้งเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาคืนยัดเข่าซ้าย ดอนคิง แข้งซ้ายขวาคือติดบัง ดอนคิงยัดเข่าซ้ายโค้งได้แทงเข่าซ้ายเด้งเข่าขวา เอาละครับดอนคิงเริ่มจะตีได้ครับเข้าวงในเบียดติดติดเก้ามงคลระบบหายใจจะเป็นไง แข้งขวาดอนคิงติดบังยัดแทงเข่าขวาเก้ามงคลแข้งขวาคืน ถีบไว้ข้างซ้าย หนึ่งสองเติมไปขวายาวโอ้โหต่อยหนึ่งสองแทงเข่าซ้ายเด้งเข่าขวา ล็อกในได้ โอ้ บอลล็อกตอนนี้นี่ปั่นป่วนครับตอนนี้ดอนคิงเดิน เก้ามงคลตั้งรับจับทางแข้งซ้าย ดอนคิงหนึ่งสองหนึ่งสอง ตี ตี เก้ามงคลครับ หมดไม่หมด แข้งขวาดอนคิงดอนคิงต้องคิดไวทำไวกว่านี้ครับ ปลายยกสี่แล้ว แข้งซ้ายขวาคืนขวาคืน แข้งซ้ายยัดเข่าขวาจับในได้ ยังทำอะไรก็ไม่ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกออกมาก่อน กลางเวที ดอนคิงเดินเหมือนเดิม เอาละครับสืบเข้าไปสืบเข้าไป สืบสืบแข้งขวาเก้ามงคล ยัดเข่าขวายาวดอนคิง แข้งขวาขวาคนละแข้งโอ้โหแต่ว่าดอนคิงนี่ล้มลงไป แข้งขวาดอนคิง แข้งซ้ายแข้งขวาคืนขวาคืนโอ้โห สนุกจริงๆครับมวยคู่นี้ แข้งขวาขวาคืนแข้งขวาโอ้โห แต่ตามเกมกันต่อยกสุดท้ายครับ มาตามเกมบนเวทีสามนาทีที่เหลือครับคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมือง เก้ามงคลกับดอนคิงครับสามนาทีที่เหลือนี่ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ลุ้นไปพร้อมๆครับ เอาละครับเกิดอะไรขึ้นครับ ดอนคิงนี่มั่นใจในตัวเองเก้ามงคลก็มั่นใจครับต่างคนต่างมั่นใจครับกรรมการต้องเรียก มาก่อนครับว่ายังมีเวลา ต้องมีฝ่ายใดคิด ผิดตัดสินใจผิดแล้วครับ นี่ครับโอ้ดอนคิงตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า เก้ามงคลเอาครับครั้งที่สองกรรมการเตือนต้องชกกัน แฟนๆทางเพจและแฟน แฟนทางช่องครับคิดว่าใคร น่าจะรับ น่าจะได้รับการชูมือครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าเก้ามงคลได้รับการชูมือนี่อาชีพนิ่มๆไปหนึ่งแสนบาทครับ แล้วก็หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการ ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ส่วนตัวผมครับบังรถน็อกดาวน์ ความความเห็นส่วนตัวนะครับคิดว่า คู่ขี้สูสีครับแต่ว่าเก้ามงคลเหลื่อมกว่านิดๆครับ แต่ถ้าเห็นไม่ไม่เห็นด้วยกับใครนี่ขออภัยครับกรรมการไปที่สอง ใบที่สามชูมือให้ เก้ามงคลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับโอ้โห เอาชนะคะแนน ดอนคิงโยธลักษณ์มวยไทยไปแบบสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับดอนคิงครับแล้วก็ยินดีกับเก้ามงคลครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ผมบังรถดาวผิดพลาดกันใดต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยบังรถดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ